บทที่1นะครับทำความเข้าใจ Bode plot นะครับ จะพูดถึงการเชื่อมโยงทฤษฎีพื้นฐานความถี่นะครับ การวิเคราะห์โดเมนเบื้องต้น การฝึกฝนต่างๆนะครับ โดยการ พอร์ตในการออกแบบตามฉบับของควบคุมนะครับ เพื่ออธิบายสาเหตุบางประการของวิศวกรควบคุม หรือการประมวลผลสัญญาณนะครับ ต้องดูสิ่งต่างๆ โดยในความถี่โดเมนนะครับ ที่จะเริ่มขึ้นด้วยการใช้ไฟล์นะครับ ยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ การใช้กีตาร์โปร่งนะครับ ถ้าวางไมค์ไว้ทุกที่ใกล้กับไวโอลินนะครับ เราจะเสียบสายการสั่นสะเทือนได้อย่างใดอย่างหนึ่ง จะเกิดการ ดังก้องในโพรงกีตาร์นะครับ โดยร่องรอยของสัญญาณนะครับ จากไมค์จะทำให้เรามีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อสัญญาณนะครับ เดียวกับบนเครื่องวิเคราะห์สเปกตรัมหรือถ้าเราใช้ FFT นะครับ ที่เราสามารถทำได้โดยแอมพลิจูดสูงสุดและความถี่บางส่วนนะครับ โดยความถี่นี้จะเกิดขึ้นในตัวเราเพียงแค่ เล่นมันนะครับผม เมื่อถูกปรับคีย์หรือกดนิ้วลงไปในกีตาร์คือการเปลี่ยนแปลง preload นะครับ ที่มีประสิทธิภาพ ของสปริงนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยความถี่ของสปริงสะท้อนท้ายสุดนะครับ จะสร้างบันทึกอื่น ถ้าเราดูตัวอย่างการควบคุมโดยทั่วไป โดยการสร้างแบบจำลองทาง ของสมการนะครับ ในสภาพแวดล้อมการจำลองแบบไดนามิก เราจะสามารถ เรียกใช้มามากขึ้นได้นะครับ เช่น การจำลองกับถนนต่างๆ การมีการนำสมการลาปลาซมาใช้การตอบสนองของระบบนะครับ โดยความถี่ที่คิดได้จะมีปัจจัยสำคัญก็คือความถี่การกระตุ้นนั่นเองครับ บทที่ 2 นะครับ ทำความเข้าใจว่า Bode plot คืออะไรนะครับ โดยเราจะมีการอธิบายแผนภาพตอบสนองความถี่เป็นอย่างไรนะครับ โดยระบบไม่ได้แปรผันต่อเวลานะครับผม โดยเส้น output จะเป็นเส้นโทนไซน์นะครับ ทำให้ส่งผลต่อสัญญาณนะครับ แต่จะไม่ปรับเปลี่ยนความถี่พื้นฐานนะครับ โดยการกะระยะในระบบโดยการวัดจะถูกโปรแกรมพอตด้วยตัวเองนะครับผม โดยการเคลื่อน ไซน์นะครับ จะอยู่บนแผนภาพความถี่การตอบสนองนะครับ โดยทั่วไป ถ้าเราต้องการวิเคราะห์นะครับ คำนวณการตอบสนองความถี่เหล่านี้นะครับ ได้โดยตรงจะสามารถตั้งค่าลาปลาซได้เปรียบเทียบความกว้างจาก Input เพื่อค่าของ Output โดยระบบทั้งสองนะครับ เป็นฟังก์ชันความถี่โอเมก้าที่บันทึกย่อนะครับ โดยปกตินะครับจะมีการวัดแผนภาพความถี่ลอการิทึมมาตรฐานนะครับ ส่วนอัตราส่วนแอมพลิจูดและมีมุมเฟสนะครับ และมุมเฟสนะครับจะมีการแสดงองศาเพื่อสร้างไฟล์นั่นเองครับ บทที่ 3 นะครับเป็นระบบที่เป็นระบบพื้นฐานนั่นเองฮะ นิยมใช้เป็นตัววัดส่วนบนขีดจำกัดนะครับ เป็นตัววัดของระบบนะครับ เราสามารถทำได้ถูกควบคุมใน Input ที่ส่งผ่าน ที่จะถูกลดทอนอย่างมากนะครับ โดยพลวัตของระบบเหล่านั้นน่ะแทบจะไม่ได้เป็นเช่นกันเลย เราเพิ่งเห็นว่าร่างกายเราทำงานอย่างไรนะครับใน MATLAB เราสามารถสร้างพล็อตนะครับ จากการตอบสนองความถี่โดยตรงนะครับ จากสมการพลวัตหรือฟังก์ชันนะครับ โดยการถ่ายโอน Input Output ของวิศวกรควบคุมไม่เพียงแต่สามารถวัดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ขนาดเฟสก็คือจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมในร่างกายของเรานะครับ ส่วนในโดเมนลาปลาซถ้าเราแทนที่ s ด้วย j โอเมก้านะครับ จะทำให้แกนจินตภาพเป็นลบ ดังนั้นถ้าโอเมก้าน้อยกว่า 1 ส่วน tau มาก ๆ แล้ว จะทำให้เฟสของ G มีมุมประมาณ 0 องศา แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าโอเมก้ามากกว่า 1 ส่วน tau มาก ๆ แล้วนั้น จะทำให้มุมเฟสของค่า G มีค่าประมาณ 90 องศานั่นเองครับ บทที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องของระบบที่ซับซ้อนนะครับ ถึงตอนนี้เราได้ดูถึงพฤติกรรมและโครงสร้างนะครับ โดยลำดับที่ 2 นะครับ เป็น spring damper นะครับ และวงจร RC ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในทั่วไปขั้วคอนจูเกตที่ซับซ้อนนะครับ โดยความถี่ธรรมชาติเท่ากับรากที่ 2 ของ k นะครับ ส่วน complex pole pair นะครับ นั้นจะได้สมการเหมือนกับในคลิปนะครับ จะมีแบบฟอร์มนี้ทำให้รากที่ 2 เป็นจำนวนจริงหากค่า s 1 2 โดยการตอบสนองความถี่นั้น เราแทนที่ด้วย s j omega โดยการถ่ายโอนฟังก์ชัน และการสังเคราะห์ของเราเมื่อค่าโอเมก้าน้อยกว่าค่าโอเมก้า n มาก จะทำให้มุมเฟสมีค่าประมาณ 0 องศา แต่ถ้าหากโอเมก้าเท่ากับโอเมก้า n จะทำให้มุมเฟสมีค่าประมาณลบ 90 องศา และถ้าหากโอเมก้ามากกว่าโอเมก้า n มากๆ จะทำให้มุมเฟสมีค่าเท่ากับลบ 180 องศา โดยค่า t คือค่า complementary sensitivity นะครับ ส่วนค่า s ก็คือค่า sensitivity นั่นเองครับ การใช้ Bode plot นะครับผม ตอนที่ 1 ระบบปิด การออกแบบ controller ในรูปแบบพื้นฐาน ระบบควบคุมจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆ ก็คือโรงงาน ซึ่งแสดงถึงพลวัตของสิ่งที่เราพยายามควบคุมและตัวควบคุมนะครับ ในกรณีนี้ output y เท่ากับสัญญาณ input r คูณด้วย c และผลลัพธ์ นั้นคูณด้วย p หากสิ่งที่เราต้องการคือ output ของเรา y เพื่อติดตามการอ้างอิงที่ต้องการ r จากนั้น เราอาจจะคิดว่าวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือทำให้ c มีค่าผกผันของ p ซึ่งทำให้ y เท่ากับ r ในทางปฏิบัติความจริงนั้นไม่ดีนัก ประการแรกเนื่องจากโดยส่วนใหญ่พลวัตพีชคณิตไม่สามารถกลับด้านได้ หากส่วนลำดับที่สูงกว่าเศษ ซึ่งโดยปกตินั้นจะเป็นเช่นนั้น หากพยายามกลับตัวจะไม่สามารถนำไปประยุกต์ควบคุมใช้ได้ แบบจำลองพีชคณิตจะไม่สมบูรณ์แบบนั้น แม้ว่าเราจะสามารถยกเลิกได้ แต่ controller จะไม่สามารถรับการพิจารณาถึงพลวัตที่ไม่ได้จำลองแบบใด ๆ นอกจากนี้ pole หรือศูนย์ที่ไม่มั่นคงจะอยู่ทางด้านขวาของระนาบที่ซับซ้อน ส่วนสุดท้ายไม่ว่าจะเลือก controller แบบใดก็ตาม การกำหนดค่าลูปเปิดไม่ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับ output y ดังนั้น สิ่งรบกวนหรือสิ่งที่ไม่รู้จักใด ๆ จะเข้าสู่ระบบนั้นจะไม่สามารถขึ้น และได้รับผลกระทบใด ๆ กับ output ที่ controller ไม่สามารถทำอะไรกับพวกมันได้ เมื่อ loop ตอนนี้ทำให้ controller ตอบสนองความแตกต่างหรือข้อผิดพลาดระหว่างสัญญาณ input อ้างอิงและสัญญาณ output ของระบบสำหรับสถาปัตยกรรมวงจรปิดนี้ y จะเท่ากับ p คูณ c คูณ e ซึ่งได้ด้วย r ลบ y เพียงแค่ทำพีชคณิตเล็กน้อย จะพบว่าฟังก์ชันถ่ายโอนวงจรแบบปิด จาก input อ้างอิง r ไปยัง output y ในตอนนี้กลายเป็น pc ส่วนด้วย1บวก pc ถ้าเราดูข้อระบบผิดพลาดตอนนี้จะพบว่าฟังก์ชันการถ่ายโอนแบบปิด จากการ input อ้างอิง r ไปยังข้อผิดพลาด e คือ 1 ส่วน 1 บวก pc ฟังก์ชันการถ่ายโอน 2 นี้ 2 ทั้ง 2 นี้นะครับกำหนดลักษณะสำคัญของสถาปัตยกรรมแบบปิด แม้จะทำการเพิ่มการรบกวนในการแบบจำลองของพีชคณิตของเรา หรือสัญญาณรบกวนในการวัดบางอย่างในระบบนะครับ และพีชคณิตซ้ำเราจะพบว่าสัญญาณ Input ในกรณีนี้คือ R D และ N จบลงด้วยการแพร่ผ่าน ฟังก์ชันการถ่ายโอน วงปิดแบบเดียวกันนี้ก็คือ PC ส่วน 1 ส่วน 1 ส่วน 1 บวก PC เรียกว่าความไวฟรี หรือบางฟังก์ชันในการถ่ายโอนความสามารถเนี้ยส่งผ่านอาจจะเรียกว่า T จากสมการด้านบน จะมีผลโดยตรงนะครับ กับวิธีอ้างอิง R สัญญาณภายในรบกวน N จะสามารถปรากฏสัญญาณ output Y 1 ส่วน 1 บวก PC เรียกว่าฟังก์ชันการถ่ายโอนความไวหรือ S จากสมการด้านบนคุณจะเห็นว่ามันมีการถ่ายโอนโดยตรง โดยการรบกวน D จากจะแสดงใน output Y นอกจากนี้แสดงให้เห็นความผิดพลาด E ที่มีความไวต่อ input ทั้ง 3 R D และ N โดยทั่วไปความถี่ที่เรากำลังมองหาใน T ควรเป็นสิ่งที่คล้ายตัวกับกองความถี่ต่ำ ตามหลักการแล้วความถี่ที่เราต้องการในขยายใน D และแบนด์ที่ใน0 dBs รวมถึงการกะระยะใกล้เคียงกับศูนย์มากที่สุด ค่าแบนด์0 dB ที่ได้จะมีความถี่ต่ำ นั่นหมายความว่าสัญญาณ output ของเรา Y จะติดตามการติดตามอ้างอิงที่ต้องการอย่างใกล้ชิดตราบใดที่สัญญาณอ้างอิงยังอยู่ต่ำกว่าแบนด์วิดต์ของระบบนะครับ ตามกฎทั่วไปของแบนด์วิดต์ระบบเป้าหมายควรจะเป็น 5-10 เท่าของความถี่สูงสุดที่เราต้องการติดตามหรือควบคุม อัตราการปิดรวดเร็ว หมายความว่าสัญญาณรบกวนความถี่สูงขึ้นอยู่เหนือแบนด์วิดต์ที่จะถูกลดทอนอย่างมากนะครับ และจะไม่ส่งผลต่อสัญญาณ output ของเราใน Y นั่นเองครับ ตอนที่ 2 นะครับ รูปทรงระบบเปิดนะครับ ดูจากพล็อตกลางของฟังก์ชันการถ่ายโอนลูปทั่วไปเนี่ยจะเป็นผลคูณของ P คูณ C บนสเกลลอการิทึมพีชคณิตนะครับ การติดตามความถี่นี้จึงเป็นส่วนซับซ้อนของร่างกายนะครับ ร่องรอยของพีชคณิตที่กำหนดและร่องรอยของ controller ที่พยายามออกแบบนะครับ การจัดการถ่ายโอนฟังก์ชันวงจรเปิดคือเราสามารถออกแบบรูปร่างต่างๆของ C ได้โดยตรงนะครับ ในลักษณะที่เมื่อซ้อนทับกับแผนของเรา P PC จะมีการลักษณะที่ต้องการนะครับ เส้น 0 dB นะครับ บนการติดตามขนาดลบ 180 องศา บนการติดตามเฟสนะครับ และความถี่ crossover ตั้งอยู่การติดตามบนข้ามเส้น 0 dB นะครับ ดูจากฟังก์ชันการถ่ายโอนความไวเสริมนะครับ T จะเท่ากับ PC ส่วน 1 ส่วนบวก PC นะครับ เกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนฟังก์ชัน ถ่ายโอนแบบลูปเปิดอย่างไรนะครับ ไม่สามารถใช้การถ่ายโอนซับซ้อนได้โดยตรงครับ เนื่องจากมีผลรวมอยู่ในส่วนที่จึงต้องวิธีการประมาณแบบไม่แสดงอาการนะครับ เมื่ออนุมานรูปร่างของ T จากการถ่ายโอนฟังก์ชันวงจรแบบเปิดที่กำหนดนะครับ เมื่อเราดูที่ความถี่ crossover และขนาดของฟังก์ชัน open loop นะครับผม จะมีค่ามากกว่า 1 หรือ 0 dB นะครับ บนพล็อต PC ส่วนคงตัวและ T จะอยู่ค่าประมาณ PC ส่วน PC หรือขนาดเฟสของ T จะอยู่ค่าประมาณ 0 บนพล็อตล่างนะครับ crossover และขนาดฟังก์ชัน open loop นะครับ น้อยกว่า 1 1 จะครอบนำส่วนด้วย T และประมาณ PC ส่วน 1 นะครับ ซึ่งหมายความว่าการติดตามของ T ในภูมิภาคนี้จะเป็นไปตามร่องรอยของ PC ร่องรอยจริงของ PC จะเป็นไปตามประมาณภาพแบบไม่แสดงอาการ ถ้าดูฟังก์ชันการถ่ายโอนความไวเมื่อ PC มีค่ามากกว่า 1 จะมีค่าประมาณ 1 ส่วน PC ซึ่งมาตรฐานส่วนลอการิทึมหมายถึงค่าของ PC ดังนั้น S จะเท่ากับ 0 ในย่านความถี่ต่ำครับ เมื่อ PC มีค่าน้อยกว่า 1 1 มาก S จะประมาณค่า 1 ส่วน 1 ดังนั้นขนาดของเฟส S จะมีค่าประมาณ 0 บนพล็อตความถี่สูงครับ ตอนที่ 3 นะครับ เฟสและ gain margin นะครับผม การเสถียรของระบบวงปิดนะครับ โดยทั่วไปจะสำหรับสถาปัตยกรรมความควบคุมแบบป้อนกลับใด ๆ นะครับ การถ่ายโอนฟังก์ชันแบบปิดนะครับ เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับ จะมีพหุนามลักษณะเดียวกันในส่วนและความเสถียรระบบจะถูกกำหนดโดยรากของพหุนามนั้นนะครับ ในกรณีพหุนามลักษณะก็คือ1บวก PC การตอบสนองความถี่นิพจน์นี้จะเป็น0ก็ต่อเมื่อ PC ฟังก์ชันถ่ายโอนลูปเท่ากับลบ1หมายถึงจริงลบ1ก็คือลบ1 0บนระนาบที่ซับซ้อนนะครับผมจำไว้ว่าเมื่อการแทนข้อผิดพลาดด้วย j omega นะครับผลคูณของการถ่ายโอนฟังก์ชัน p และ c นะครับกลายเป็นเวกเตอร์ที่ซับซ้อนและมีขนาดฟังก์ชันของ w นะครับอย่างไรก็ตามพล็อตนี้เรียกว่าพล็อตแผนภาพ Nyquist นะครับผม และมันถูกสร้างขึ้นด้วยแผนภาพบทที่ความแตกต่าง ลักษณะของพล็อตบทนะครับ จะแสดงลักษณะเฟสของการถ่ายโอนฟังก์ชันของคุณใน 2 แกนนี้แยกออกจากกันนะครับผมจะแสดงปริมาณ 2 ฟังก์ชันในระนาบเดียวกับระนาบจินตภาพนะครับค่าสำหรับค่าโอเมก้าและขนาดเฟสและเวกเตอร์นั้น จะทำให้มีจุดที่ไม่ซ้ำกันนะครับบนแผนภาพ หากเราวาดค่าทั้งสองนี้ของโอเมก้าจาก 0 ถึง infinity นะครับ จะพบการตอบสนองที่ความถี่สมบูรณ์นะครับสำหรับการถ่ายโอนฟังก์ชัน ในพล็อตนี้นะครับ ของ GC จากการถ่ายโอนฟังก์ชันลูปแบบเปิดนะครับ จะสังเกตได้ว่าการติดตามของ PC ผ่านจุด-1 0นะครับ จากนั้นณจุดนั้นสำหรับความถี่กระตุ้นนะครับ ในส่วนของการถ่ายโอนฟังก์ชันแบบปิดนะครับ ของเราจะกลายเป็น 0 ซึ่งมีความหมายทั้ง T และ S จะไปถึงโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ และเห็นได้ชัดว่าระบบของเราจะเป็นระเบิดนะครับ ดังนั้น-1ถึง0ก็คือขอบเขตความเสถียรที่สำคัญนะครับ การกำหนดขอบเขตความเสถียรในระบบลูปนั้นหมายถึงการแทรกค้นหาราก1บวก PC นั้นมีความเสถียรซึ่งหมายความว่าทั้งหมดจะอยู่ด้านซ้ายมือของระนาบที่ซับซ้อนขึ้นอยู่กับลำดับตัวเศษและตัวส่วนของควบคุมของพีชคณิตพหุนาม ที่มีผลอาจจะยุ่งยากในการตรวจสอบเราจึงใช้ Routh Hurwitz นะครับ ซึ่งกำหนดรากพหุนามเป็นบวกหรือเป็นลบ แค่ดูค่าสัมประสิทธิ์หรือในเกณฑ์ Nyquist นะครับ ซึ่งกำหนดสถานภาพของวงจรแบบปิดสัมพันธ์กับจำนวนศูนย์และโพลบนฟังก์ชัน Open Loop นะครับผม ซึ่งคุณที่เปิดของคุณนะครับยังไปยังจำนวนครั้งของการติดตามความถี่บนแผนภาพนะครับ รอบจุด-1 0นะครับ จุดวิกฤตทั้ง 2 จุดนะครับ ที่ติดตามบนลูปเปิดของจุดนั้นขนานการติดตามของเราเท่ากับ 1 และอีกจุดของมุมเฟสนะครับ การติดตามเท่ากับ1ลบ180 องศาครับ อาจจะเป็นการเสถียรอย่างง่ายนะครับ ระยะขอบเขตของเฟสถูกวัดด้วยความแตกต่าง ระหว่างติดตามเฟสกับเส้นลบ180 องศาที่ความถี่ 0 dBs นะครับ เพื่อความถี่ของเราระยะขอบเฟสมากกว่า 0 โดยปกติแล้ว เราจะต้องการให้มันสูงกว่า 150 องศา โทษครับ สูงกว่า 140ล้อเออสูงกว่า 45 องศา โดยปกติเราจะใช้แนะนำให้ใช้ระยะขอบ 60 องศา เพื่อเป็นลักษณะของการทำงานของระบบค่อนข้างราบรื่น อัตรากำไรจะวัดเป็นส่วนกลับของขนาดมุมเฟส100ลบ180 องศา ซึ่งกันและกัน ส่วนลอการิทึมนั้นหมายความว่าการปิดเครื่องหมาย ดังนั้นความมั่นคงต่ออัตรากำไรเป็นบวกนะครับ ส่วนโดยทั่วไปให้แนะนำใช้ ที่ใดที่ใดก็ได้นะครับ ที่สูงกว่า 5 dB นะครับ ตอนที่ 4 นะครับ Lead Leg Pitch Controller นะครับ โครงสร้างที่เราต้องการดูตัวชดเชยตะกั่วนะครับ ควบคุมนี้จะประกอบไปด้วยศูนย์เดียวและขั้วเดียวเพื่อให้โครงสร้างนี้นะครับทำงานเป็นตัวชดเชยตะกั่วนะครับผมซึ่งต้องการตั้งอยู่ก่อน pole นะครับ ในตัวอย่างนี้เรามีศูนย์ที่ 10 เรเดียนต่อวินะครับ และมีขั้วที่ 100 เรเดียนต่อวิ การตามที่เราคาดการไว้นะครับ การติดตามจะแตกด้วยบวก 20 dB นะครับต่อที่ศูนย์นะครับ จากนั้นจะเป็นการแบนทันทีที่ขั้วนะครับ ในทำนองเดียวกันเฟสจะเริ่มบิดไปที่บวก 90 องศานะครับ จากนั้นกลับมาที่ pole ศูนย์นะครับผม การชนเชิงบวกบนเฟสเนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันการถ่ายโอน Open Loop นะครับของเราเหตุผลนี้มีชื่อว่าการชดเชยตะกั่วนะครับ อย่างไรก็ตามโปรดทราบไว้ว่าค่าชดเชยตัวอย่างเนี้ยสำหรับ DC ที่ลบ 120 dB นะครับ แค่คิดว่า s บวก 10 เทียบกับ 10 คูณกับ 0.1 s บวก 1 และ s บวก 100 จะเท่ากับ 100 วงเล็บนะครับ 0.01 s บวก 1 นะครับ ดังนั้นค่า DC gain นะครับ ของฟังก์ชันการถ่ายโอนนี้จะเท่ากับ 100 ส่วนเอ้ย10 ส่วน 100 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.1 ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ 20 dB นะครับ โครงสร้างทั้ง 2 ตัวนี้จะถูกพูดถึงการชดเชยความล่าช้าของ controller ที่มีการโครงสร้างเดียวกับตะกั่วนะครับ ดังนั้นกรณีนี้ pole จะอยู่ก่อนศูนย์นะครับ และคาดการตามพฤติกรรมไว้นะครับ ผมจะกลับด้านนะครับ โครงสร้างที่ 3 ที่ต้องการดูควบคุมคือ PI นี้จะเป็นโครงสร้างตัวชดเชยที่ใช้กันมากที่สุดโดยประกอบกำไรตามสัดส่วนบวกการ integrate ผ่าน integrate บริสุทธิ์นะครับ การติดตามความถี่นี้ไม่ซับซ้อนทั้งสองสิ่งนี้ไม่สามารถแยกผลรวมของลอการิทึมในการตอบสนองความถี่อันดับแรกให้เป็นฟังก์ชันส่วนรวมของ s ได้ และหลังจากการแยกตัวประกอบแล้ว เราจะจบด้วยปริมาณ DC gain นะครับ โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของความสัมพันธ์ KP และ KI ดังนั้น บนตัวเศษนะครับ ซึ่งจะเป็นการฟังก์ชันของ KP และ KI นะครับ ไม่ว่ากรณีใด ๆ คุณจะเห็นลักษณะนะครับของอินทิเกรตบริสุทธิ์และการขยายไม่มีที่สิ้นสุดของ DC นะครับ การขยายสูงในความถี่ต่ำอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาด สถานะที่เป็นศูนย์จะทำให้การปฏิเสธควบคุมความรบกวนได้ดีนะครับ ตัวชดเชย PD นะครับผม ในกรณีที่มีกำไรสัดส่วนกำไรอนุพันธ์จะส่งผ่านสร้างตัวความที่แตกต่างที่แท้จริงนะครับ สังเกตสิ่งนี้ได้จากการทำงานเป็นศูนย์เดียวและเนื่องจากผลของอนุพันธ์ขยายไปยังสู่ infinity ความถี่สูงอย่างไรก็ตามประเด็นหลักคือการขยายไม่มีที่สิ้นสุดความถี่ไม่มีพฤติกรรมที่ต้องการความต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องหรือเสียงรบกวนของระบบ เราจะได้รับการขยายอย่างมาก ดังนั้นวิธีการปฏิบัติมักใช้ตัวกรองความถี่ที่แตกต่างกันไป ตัวกรองความถี่ที่แตกต่างจะสามารถแตกต่างและที่แท้จริง pole ที่วางไว้จะเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการสร้างความแตกต่างอีกต่อไป ตัวควบคุม PI เพื่อค้นหาการตอบสนองความถี่เราไม่สามารถใช้ทับซ้อนเนื่องจากผลรวมดังนั้น หลังจากตัวส่วนแล้ว S บวก N ในกรณีนี้แยกตัวประกอบไปหา K P และ KD คุณจะเห็นได้ว่าโครงสร้างตัวนี้คือควบคุม PD มีอนุพันธ์ตัวของตัวกรองโดยพื้นฐานแล้วนะครับ จะเหมือนกับตัวชดเชยตะกั่วนั่นเองครับ บทที่ 5 นะครับ ตัวอย่างการควบคุมของ DC Motor นะครับ นี่คือการตัวอย่างของชุดเป้าหมายประสิทธิภาพโดยทั่วไประบบจำเป็นจะต้องบรรลุข้อผิดพลาดในสถานะที่มีค่าเป็นศูนย์และได้รับอนุญาตให้เกิน 3%ได้สูงสุดนะครับ นอกจากนี้การถูกกำจัดเวลาในการเพิ่มขึ้น 0.5 วินาที และการเวลาในการตกตะกอน 0.3 วินาที ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเร็วที่เราต้องการให้controller ตอบสนองความถี่สูงกว่า 60 องศาและ 10 เดซิเบล บางครั้งคุณอาจจะพบข้อกำหนดสำหรับการปฏิเสธการรบกวนที่ต่ำกว่าความถี่ หรือระดับการลดทอนที่สูงกว่าความถี่ในระบบนะครับ เริ่มต้นด้วยการสร้างแบบจำลองสถาปัตยกรรมแบบปิด สังเกตได้ว่าแบบปิดของเราคณิตศาสตร์พลวัตโรงงานมอเตอร์กระแสตรงของเรา ฉันได้ปิดลูปการข้อเสนอและด้วย controller แล้ว ซึ่งตัวเริ่มต้นฉันมีค่าเป็น 1 เราต้องการทำให้ติดตามโปรไฟล์สูงสุดอ้างอิงเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู 100 เรเดียนต่อวิ แสดงในเส้นประสีน้ำเงิน และความเร็วมอเตอร์จริงเป็นสีส้มทึบนะครับ โดยใช้ Simulink นะครับ ตั้งค่า Input เกี่ยวกับการอ้างอิงความรบกวนนะครับ และสัญญาณการรบกวน Input โดยการวัดความเร็วของบอทนะครับ ของฟังก์ชันลูปแบบเปิดนะครับ ของเราเป็นสีน้ำเงิน และวิเคราะห์บอทของวงจรปิดนะครับ โดยการถ่ายโอนฟังก์ชันผ่านสีแดงนะครับ โดยฟังก์ชันการถ่ายโอนความไวเป็นสีเขียว และมีการตอบสนองตอนหน่วยสำหรับวงจรปิดนะครับ ใช้ในการตอบสนองแบบขั้นตอนในขั้นตอนนี้กระตุ้นช่วยความถี่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมสำหรับ controller ที่เริ่มต้นนะครับ เราต้องการตอบสนองด้านล่าง 1 ดูฟังก์ชันการถ่ายโอนลูปที่จำไว้ว่าควบคุมของเราจะถูกตั้งค่าให้มีค่าคงที่เท่ากับ 1 นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นด้วยการตอบสนองของความถี่เห็นได้จากรอยว่าเป็นลำดับของลำดับที่ 2 นะครับ มี pole เดี่ยว 2 ขั้วนะครับ และไม่เคยข้ามเส้น 0 dB นะครับ และเข้าใกล้เส้น 180 องศาแบบไม่มีอาการแต่ไม่มองข้ามนะครับ ดังนั้นอัตราและขอบเขตเฟสเป็น infinity ทำให้เราค่อนข้างเสถียรและทำงานได้ดีนะครับ ดูฟังก์ชันการถ่ายโอนแบบลูปเปิดนะครับ น่าจะบอกในการติดตามว่าไม่ค่อยดีนักเนื่องจากการถ่ายขยายสัญญาณและความถี่ต่ำของเกินไปนะครับ สัญชาตญาณแรกก็คือการเพิ่มกำไรนะครับ เมื่อเลือกสิ่งนี้จะสังเกตได้ว่ามันข้ามเส้น 0 dB นะครับ ที่ระยะขอบเฟสจะปรากฏขึ้นการตอบสนองจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าดัน gain ให้สูงกว่าเข้าใกล้1นะครับ การตอบสนองจะเริ่มน้อยลงครับ และสาเหตุของเฟสนั้นจะลดลงอย่างเร็วครับ เมื่อใกล้ศูนย์การตอบสนองจะมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการยิงกันไม่ได้นะครับ ถึงกระนั้นเราจะไม่ได้พูดถึงข้อผิดพลาดสถานะคงที่เป็นศูนย์ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าการเพิ่มการสัดส่วนเพียงอย่างเดียวไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพที่เรามองหาได้ครับ ลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วเพิ่มตัวที่แท้จริงนะครับของ controller ทันทีที่เราเพิ่มตัวสมานตัวบรรลุข้อผิดพลาดการเป็นศูนย์การตอบสนองของนั้นนะครับ ผมขอเพิ่มการขยายเล็กน้อย เพื่อ เราจะได้สิ่งที่ดีขึ้น อยากให้คุณสังเกต 2-3 สิ่งนี้นะครับ การ integrate ลบ180 องศา เพราะทุกอย่างเลื่อนลง190 องศา และมีการขยายแบบไม่มีที่สิ้นสุด DC จะสามารถถ่ายโอน ความสามารถการถ่าย ติดตาม แล้วก็ สมบูรณ์ ความถี่ต่ำนะครับ อัตรา สามารถทำให้การตอบสนองของ step ดูราบรื่น แม้ว่ามันจะดูช้ามากเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเพิ่มการขยายตัวของระบบเร็วขึ้นเนื่องจากขอบเขตของเฟสลดลง เมื่อเฟส crossover เข้าใกล้ลบ180 ดังนั้นเราสามารถเพิ่มอะไรได้เรื่อยๆ จนมองเห็น 180 องศา เลือก crossover 10 ที่เรเดียนต่อวิสอดคล้องกับ เวลาขึ้นประมาณ 0.15 วินาที จะส่งผลให้ ไม่สิ่งน้อย สิ่งที่เราต้องการเพิ่มคือขอบเขตเพิ่มเติมให้มันน้อยกว่า 30 องศาจากจุดโครงสร้าง เช่น ชดเชยตะกั่วมีค่ามากขึ้น เพิ่มการชนบนรอยเฟสที่ crossover ดังนั้นการชนบนตะกั่วความถี่ crossover 10 เรเดียนต่อวิ ตะกั่วเป็นเพียงศูนย์เดียวต่อการขั้วเดียวและสามารถขยายระยะห่างระหว่าง ทั้งสองโดยการเลื่อนความมันลดลง ลดขนาดเฟสกลับไปที่ crossover 10 เรเดียนต่อวิ และดึง pole กลับมาชนในให้ระยะเฟส 68 องศาเป็นสิ่งที่ได้กำไรถึง 18.5 dB ซึ่งสูงกว่าข้อกำหนด ในการตอบสนองความถี่สูงสุด นั่นเกิน 1.45% ซึ่งต่ำกว่า 3%ซึ่งเป็นความต้องการของเรา นอกจากนี้ยังตรวจสอบสามารถ ตรวจสอบเวลาซึ่งต่ำกว่า 0.2 วิ ความต้องการของเราคือ 0.3 และเวลาเพิ่มขึ้นก็คือ 0.118 วินาที ซึ่งต่ำกว่าขีดจำกัดก็คือ 0.15 วินาทีนั่นเองครับ